ความคืบหน้าหัวข้อที่ไทยจะไปเจรจาเพื่อลดภาษีตอบโต้กับสหรัฐนะครับผ่านการนำเข้าสินค้าเพิ่มเติมเพื่อลดการเกินดุลนั่นเองนะครับ เริ่มจากสินค้าด้านพลังงานก่อนนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากการหารือระหว่างกระทรวงการคลังกับปตท.นะครับ ได้ข้อสรุปว่าปตท.เนี่ยเดิมเขามีแผนจะนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ LNG จากสหรัฐอยู่แล้วนะครับจำนวนก็คือ1ล้านตันระยะสัญญา15 ปี และในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยก็จะมีสัญญาการจัดซื้อ LNG เดิมเนี่ยจะทยอยหมดอายุด้วยนะครับดังนั้นข้อสรุปวันนี้ก็คือไทยจะซื้อ LNG จากสหรัฐเพิ่มอีก1ล้านตันต่อปีมูลค่า500ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งเป็นราคาที่แข่งขันได้นะครับอาจจะซื้อเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะมาส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านซึ่งในการลงทุนเนี่ยมันก็จะมี2ด้านนะครับลงทุนในพื้นที่เก็บ LPG อีกด้านหนึ่งมีคำถามที่ว่าแล้วเราจะไปลงทุนพลังงานในสหรัฐหรือไม่คำตอบของคุณพิชัยในวันนี้ก็คือวันนี้ซื้อก่อนนะครับส่วนการไปลงทุนพลังงานในสหรัฐจะเป็นการเจรจาในระยะถัดไปครับ
แล้วถ้าได้ที่ตรงนี้อยู่ในช่วงเจรจาถ้าได้เนี่ยไซส์ก็ประมาณสัก1ล้านตัน1ล้านตันเศษนะครับแต่แน่นอนครับเราก็คาดหวังเวลาไปคุยกับใครเราก็ต้องคิดว่าที่นั่นมีโอกาสที่จะเสนอราคาได้ไม่แพ้ที่อื่น นะครับก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าในระยะต่อไปเนี่ยแน่นอนครับการจัดซื้อก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะครับซึ่งหรือในรูปของ LNG เนี่ยประเทศเราก็คงต้องมีการ จัดซื้อเยอะขึ้น ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเราจะผูกไว้กับตะวันออกกลางเขาส่วนใหญ่ การขนมาเพราะฉะนั้นการมีหลายที่และอยู่ใกล้และในที่ที่ต้นทุนถูกก็เป็นเรื่องที่เราจะมาดังนั้นเรื่องการไปลงทุนมันช็อตสองแต่เรื่องการขายเนี่ยผมไม่คิดว่าเราควรจะลดขนาดของเศรษฐกิจ การขายเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะไปลดถ้ามันมีอีกวิธีอยากให้ลดคือขายน้อยลงท่านยอมไหม ไม่ยอมยังไงผมก็ไม่ยอมให้การขายลดลงหรอกผมต้องถือว่าขายเนี่ยมีแต่ต้องมากขึ้น ดังนั้นถ้าเราซื้อเขามากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้สัดส่วนเนี่ยการได้เปรียบน้อยลง
สินค้าตัวที่ 2 ที่มีความชัดเจนก็คืออีเทนนะครับคุณผู้ชมครับอีเทนเนี่ยเป็นสารประกอบนะครับที่ใช้ผลิตสินค้าเกี่ยวกับปิโตรเคมีอย่างเช่นพลาสติกกาวโฟมชิ้นส่วนยานยนต์เครื่องสำอางหรือเอทานอล เป้าหมายก็คือจะซื้ออีเทนเพิ่มนะครับ 400,000 ตันระยะเวลา 4 ปีมูลค่า100ล้านเหรียญสหรัฐ2ตัวแรกนะครับก็รวมกันประมาณ600ล้านเหรียญสหรัฐ ตัวที่ 3 คือเนื้อหมูครับเนื้อหมูมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับว่าจะไม่ซื้อนะครับเนื่องจากประเมินแล้วว่าไทยไม่ขาดแคลน ยกเว้นแต่ว่าไทยเนี่ยจะแปรรูปได้มากกว่านี้ถึงจะนำเข้าเข้ามาเพื่อแปรรูปแล้วก็ส่งออกไป ซึ่งจุดนี้ครับจะแตกต่างกับปลาและข้าวโพดนะครับที่ไทยมีศักยภาพแปรรูปได้อีกเยอะ และการนำเข้าจากสหรัฐก็มีต้นทุนต่ำจึงเป็นตัวเลือกที่จะซื้อเพิ่มเติมนั่นเองครับ วันนี้ครับคุณพิชัยชุณหวชิรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าจะนำทีมไทยแลนด์เดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อเข้าเจรจาหลังจากที่สหรัฐออกมาตรการทางภาษีนะครับ ยึดแนวทางเจรจาก็คือการสร้างสมดุลการค้าระหว่าง2ประเทศหลังจากไทยเกินดุลการค้ากับสหรัฐถึง 72% หรือคิดเป็นวงเงินประมาณ 40,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ดังนั้นข้อเสนอของไทยก็คือเพิ่มปริมาณการค้าระหว่างประเทศให้มากขึ้น นอกเหนือจากกลุ่มพลังงานแล้วนะครับที่ผ่านมายังได้หารือกับอีกหลายภาคส่วนนะครับและมีความเป็นไปได้ที่จะซื้อข้าวโพดถั่วเหลืองกากถั่วเหลืองและผลไม้ 20 กว่าชนิดซึ่งไทยผลิตเองไม่เพียงพอนะครับ เช่นเดียวกับการเจรจาให้การบินไทยซื้อเครื่องบิน 45 ลำทดแทนของเดิมและที่ยังเช่าอยู่บางส่วนในตอนนี้นะครับ ส่วนวันที่จะได้พูดคุยกันนะครับยังต้องรอยืนยันครับเนื่องจากกำหนดการเดิม 21 เมษายนเนี่ยตามวันเวลาสหรัฐเป็นวันอีสเตอร์นะครับแต่การนัดหมายนั้นยังอยู่ในกรอบสัปดาห์หน้าอยู่ครับ และในช่วงบ่ายนะครับคุณพิชัยยังได้หารือกับทางผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่าต้องใช้มาตรการใดกับกลุ่มธุรกิจใดบ้างเนื่องจากต้องประเมินผลกระทบจากภาษีตอบโต้ซึ่งมีผลกับทุกประเทศคู่ค้าของสหรัฐก่อน ทางผู้ว่าแบงก์ชาติก็เห็นตรงกันนะครับถึงความไม่แน่นอนที่จะหาข้อยุติจากปัญหาสงครามภาษีครั้งนี้ คุณพิชัยยังย้ำด้วยว่าวันนี้ไม่ได้หารือเรื่องดอกเบี้ยนโยบายนะครับเพราะว่าโดยหลักการต้องให้กนง.ซึ่งจะประชุมกันช่วงปลายเดือนนี้เป็นผู้พิจารณาเช่นเดียวกับอัตราแลกเปลี่ยนและการบริหารพอร์ตลงทุนสินทรัพย์สหรัฐครับ
เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยปกติเราก็จะไม่พูดนะครับเรื่องดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยเราก็จะไม่พูดเพราะอะไรฮะมันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรจะไปพูดถึงแต่ว่าจริงๆสิ่งที่ทำเนี่ยผมเข้าใจว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยเขาต้องติดตามมอนิเตอร์และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีการประชุมอาทิตย์หน้านะครับก็คงมอนิเตอร์ที่เกิดขึ้นในประเทศหลักๆด้วย ว่าเป็นอย่างไรนะฮะเอาในตัวนั้นนะก็คงจะเป็นตัวมาประกอบอยู่แล้วเรื่องนี้มันจะสัมพันธ์กันนะครับไม่ว่าจะเรื่องเงินเฟ้อ ที่เขาจะคาดการณ์นะครับวันนี้ก็ยังทุกคนก็คาดการณ์อย่างหนึ่งเห็นนะครับส่วนเรื่องดอกเบี้ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ปกติโดยทั่วไปเขาก็จะสัมพันธ์กับเงินเฟ้อแต่วันนี้เนื่องจากมีเหตุการณ์ของประเทศหลักๆอยู่ก็คงต้องเอามาดูประกอบ ว่าประเทศว่ามันจะมีเทรนด์ไปทางไหน นะครับส่วนเรื่องอัตราเนี่ยโดยทั่วไปแล้ว ก็ไม่มีประเทศไหนที่เขาจะมีนโยบายที่ต้องการให้แทรกแซงนะครับก็อยากให้มันเป็นไปตามกลไกตลาดครับ
นอกจากนี้ครับทั้งสองฝ่ายยังเห็นด้วยนะครับที่จะพบหารือกันบ่อยครั้งขึ้นเพื่อให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้วยครับ